สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของครูนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณ Kru Bankiie กันอีกแล้วสำหรับวันนี้จะเรียนกันในเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกๆคนเลยนะครับ ในวันนี้เราก็มาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณ Kru Bankiie กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันในข้อที่ 8 นะครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 58 นะครับ เราก็จะเจอกับแบบฝึกหัดกันในข้อนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนเปิดกันไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนนั้นทำแบบฝึกหัดโดยที่ Kru Bankiie เนี่ยจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก 2 ข้อกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราลองมาทำกันเลย โดยในข้อ 8 นะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพแล้วบอกชื่อสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง พร้อมระบุประเภทของสัตว์ด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูกันในข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นั้นชื่ออะไรเอ่ย สัตว์ชนิดนี้คืออะไร สัตว์ชนิดนี้ก็คือเป็นพยาธิใบไม้ใช่ไหม เพราะว่าเขาจะเป็นตัวแบนๆนะครับ พยาธิใบไม้ พยาธิใบไม้จะอยู่จำพวกหนอนตัวแบนนะครับ เพราะตัวเขาจะแบนเนาะ หนอนตัวแบน เห็นไหมก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจไม่แน่ใจเปิดดูย้อนหลังได้เนาะในหนังสือของเราเนี่ยก็จะมีรูปของตัวนี้อยู่นะ ต่อไปรูปที่ 2 เป็นก้อนๆแบบนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นปะการังนะครับ ปะการังนะ บางคนจะเขียนว่าปากการังไม่ใช่นะครับ เป็นปะการังนะ ชื่อของเขานะครับ จะอยู่ในสัตว์จำพวกสัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือลำตัวมีโพรงนะครับ สัตว์ที่มีลำตัวกลวง หรือมีโพรงนะครับ คราวนี้เราได้กันแล้ว 2 ข้อนะครับ ที่เหลือนะ เดี๋ยวให้ครูเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยลองทำให้ Kru Bankiie ดูนะครับ ซึ่งอีก 4 ข้อนี้ไม่น่าจะยากเนาะ เราก็น่าจะพอทำได้กันเนาะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคือสัตว์ชนิดไหน นักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็เปิดย้อนกลับไปดูในหนังสือของเราเขียนไว้หมดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว Kru Bankiie ก็จะมีแนวคำตอบไว้นะครับนักเรียนคนไหนที่คิดว่าตัวเองทำไม่ถูกนะครับ ก็ลองไปเช็คดูได้เนาะ แต่ว่าอยากให้ลองทำด้วยตัวเองก่อนเนาะว่านักเรียนจะจำได้กันไหมนะครับ ถ้านักเรียนจำได้นักเรียนทำมาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจลองทำดูก่อน แต่ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วก็ลองตรวจดูได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ลองใช้ดินสอ แล้วก็พอตรวจดูจากแนวคำตอบที่ Kru Bankiie ส่งไปให้แล้ว ถ้ามั่นใจก็เขียนด้วยปากกานะครับ เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงเนาะอย่าลืมนะครับ ท้ายคลิปมีคำตอบนะสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนที่ตั้งใจเรียน Kru Bankiie นะครับ Kru Bankiie ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เรียนกันไปพอจะเข้าใจไหม คุณ Kru Bankiie นะครับก็อยากให้นักเรียนนั้นอยู่บ้านทบทวนเนื้อหาให้มากๆนะครับ เราจะได้เก่งนะ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ